สวัสดีครับ วันนี้มาดู Sony Hi-Fi นะครับ MHC VZ30AV นะครับ ตัวนี้ มาครบชุดเลยนะครับ ลำโพงตรงรุ่น surround ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ บอกก่อนนะครับว่าใช้งานได้ บลูทูธนะครับ FM แล้วก็ AUX นะครับ บลูทูธใช้ในโหมด CD นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้มาดูรอบๆก่อน เดี๋ยวมาดูลำโพงด้านหน้าก่อนนะครับ ดอกดีนะครับ สวยเลยครับสภาพ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างด้านอะไรพวกนี้นะครับ สักครู่นะครับ ครับนี่คือสภาพลำโพงนะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกแถบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เรามาดูด้านหลังลำโพงกันนะครับ สภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แต่งเลยนะครับตัวนี้ ลำโพงก็สภาพเดิมๆนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่เครื่องกันนะครับ นี่นะครับ สภาพด้านข้างของเครื่องนะครับ ตัวนี้สภาพสีเดิมๆนะครับ ไม่ได้เก็บสีอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ มายังไงอย่างนั้นเลยครับ ตัวนี้สวยครับบอกเลย เดี๋ยวจะหันให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สภาพด้านหลัง อาจจะ ดูลำบากนิดนึงครับผม ฝาหลังสวยครับ ไม่มีคราบสนิมไม่มีอะไรเลยครับ สวยครับ เดี๋ยวมาเทสเสียงกันดีกว่าครับ สักครู่นะครับ ครับหน้าจอสว่างชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวมา test เสียงเดี๋ยวผมต่อสาย FM สักครู่ครับ ครับ อันนี้ต่อสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมา test กัน บอกอีกทีครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธนะครับ บลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับ ในโหมด CD แล้วก็ FM นะครับ ชาร์จติดสเตอริโอนะครับ แล้วก็ AUX ข้างหลัง Input ข้างหลังใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ Input 5.1 Input ND MD อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมา test FM ก่อนครับ
ซื้อขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ จะสั่งซื้อมาเก็บเอาไว้เองก็ได้ ซื้อแล้วให้โบรกเกอร์เก็บเอาไว้ให้ก็ได้ หรือจะเทรดผ่านตลาดฟิวเจอร์ หรือ
ภาพนี้
นี่นะครับไฟสเตอริโอติดนะครับ
เพิ่มเติมต่อนะคะ
สีแดงๆนะครับ
ถนนร่มเกล้าก่อนถึงมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
นะครับ
วิทยาเขตร่มเกล้านะคะ
สุขนะคะได้ออกมาชี้แจงนั่นก็คือนายแพทย์
การของพืชในแต่ละสภาพพื้นที่
สำหรับประชาชนและเกษตรกรที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวมา test ไอ้นี่กันนะครับ บลูทูธ ต้องเข้าไปในโหมด CD นะครับ นี่นะครับ โหมด CD นะครับ กดเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย นี่นะครับ กดเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้ว เขาก็จะขึ้นมานะครับ อัตโนมัติเลยนะ จะใช้ชื่อว่า BT Speaker นะครับ เดี๋ยวลองเข้า YouTube ดูครับ
เตรียมลมหายใจเย็นสดชื่นไปกับฮอน
ตัวนี้เสียงครบ 5.1 นะครับ เดี๋ยวมา test Pro Logic กันนะครับ นี่เสียง 5.1 นะครับ
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร
เดี๋ยวผมจะ test Pro Logic ให้ดูนะครับ
หนุ่มทอ
นี่ลำโพงซ้ายนะครับ center นะครับ ลำโพงขวานะครับ surround ขวานะครับ surround ซ้ายนะครับ ลำโพงซ้าย center ลำโพงขวา surround ขวา surround ซ้ายนะครับ เสียงออกครบทุก channel นะครับ
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ ลมดึกโชยมา วิววี คงหลับฝันดีกัน
การปรับเสียง
ตลอดคืน
อันนี้เดี๋ยวจะฟังคู่หน้าก่อนนะครับ
เกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนเดือ
ปรับเสียง VZ30 ให้เข้าไปตัว
เดือนเงาดาวตก
select ตัวนี้นะครับ
เสียงนกกลางคืนแววซ้อนเสียงปืนจากชายเขา
แล้วก็กดมาที่ Sound Mode นะครับ
ไกล
แล้วก็ Enter ลงไปนะครับ
ดี พี่ไม่มีสถา
เลื่อนมาคำว่า Equalizer Control นะครับ
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้
แล้วก็กด Enter อันนี้ก็คือปรับเสียงได้นะครับ
กัน แบ่งปันน้ำใจ
ตัวนี้ปรับได้ 5 แบนด์นะครับ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
แล้วก็ Enter อีกทีหนึ่งปรับเสร็จ
เบอร์ที่น้องให้ จะมันโทรมา เทือกเขาบูโด หากเขามึนไกล
เดี๋ยวฟัง Pro Logic อีกทีนะครับ
มากมาย กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่าฝ่าเสียงโอละเนของแม่แววมาหัว รวนว่าคิดทอดบ้านเด
Sony Hi-Fi ตัวนี้เสียงดีนะครับ Sony Hi-Fi MHC VZ30 นะครับ
ที่ไม่มีสถานการณ์สาวเมายาวี
ลำโพงเป็นแนวไฮบริดนะครับ เป็นดอกวูฟเฟอร์นะครับ
กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กัน
5.5 นิ้วแล้วก็ซูเปอร์วูฟเฟอร์ 5.5 นิ้วนะครับ
แบ่งปันน้ำใจ
เป็นแบบ3ทางนะครับ จะมีแหลมอยู่ตรงนี้
ลำเนา แต่ว่าเฮา
ปุ่มกด
ก็เป็นคน
เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ
ไทย
ใช้ได้ทุกปุ่มเลยนะครับ
ประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้
มีรีโมทตรงรุ่นให้ต่างหากนะครับ
จะมา
ตัวนี้
โทรมา
คุ้มค่าสุดๆนะครับ
เพื่อเขาบู
มีรีโมทบลูทูธด้วยนะครับ ตัวนี้
หากเขามึนไกล
บลูทูธจะมีรีโมทด้วยนะครับ
มากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
สวัสดีครับ